โหระพาอยู่กลางแดด โหระพาจะทำอะไรกินดีนะ นี่คือฟ้าทลายโจร ดูดอกสิคะ ต้นนี้อาจจะโทรมไปละ มันแตกไปเรื่อยค่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็มีต้นหนึ่งฟ้าทลายโจร ตรงนี้ก็ขึ้นกับเขานะเนี่ยเขาขึ้นไปทั่ว ก็มีละอองกระเด็นไปเรื่อยเลย เนี่ยฟ้าทลายโจร มาอยู่ข้างโหระพา อันนี้อะไรเอ่ย ฟ้าทลายโจรหรือพริกอ่าพริกค่ะ พริกก็มีหลายต้น ฟ้าทลายโจร สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ย่าหลินเป็นหวัดนิดๆค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำอะไรแซ่บๆ ไปเก็บโหระพามาละ เอาโหระพา เก็บผักหวาน นี่ เมื่อเช้าไปใส่บาตรก็ไปเจออันนี้ค่ะ ดอกขจร เมื่อก่อนเคยมีสวนปลูกอยู่นะ ดอกขจรอร่อยค่ะ แกงจืดผัดไข่ผัดหมูก็อร่อยนะ งาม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  นี่จะมาทำอะไรกินดีฮะ ดอกขจร วันนี้จะไปทำเมนูแซ่บๆเลยนี่ทำเย็นตาโฟสำเร็จรูปดีกว่านะ เย็นตาโฟสำเร็จรูปเป็นเส้นเล็ก นี่ของยี่ห้อนี้อร่อยนะ นาริตะ มีน้ำปรุงแซ่บๆด้วย กระเทียมเจียว ทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เขาเรียกเห็ดอะไรคะ เห็ดหูหนูขาวใช่ไหมคะ อืม เดี๋ยวมาแซ่บมาลองชิมกันเนาะ เป็นหวัดแดดค่ะ เจ็บคอกินฟ้าทลายโจรไปแล้ว นี่เดี๋ยวมันอุ่นๆ แล้วก็จะมากินแซ่บๆกันนะคะ อ้ำๆกันนะคะ อืม เดี๋ยวจะมาต้ม นี่เลย เลย นี่ ปัจจุปัจจุ นี่ซอสแดงมาแล้ว มันจะแดงแรงฤทธิ์หรือเปล่า ดูสิว่าย่าไม่กินเผ็ด ย่าก็จะใส่ไม่หมดนะ นี่ไง เป็นเย็นตาโฟ เย็นตาโฟ สีแดง เป็นสีของเต้าหู้ยี้เลยนะเนี่ย ไม่แดงจัด สีแดงเต้าหู้ยี้ อื มแซ่บจริงๆ น่าจะแซ่บจริงๆนะเย็นตาโฟนาริตะ นาริตะ นี่หนึ่งซองก็เต็มชามเลยนะเนี่ย ผักย่าก็ใส่ไม่กี่อย่างหรอก อืม อืม ร้อน <laughs> อืม ร้อน อืม ไม่เผ็ดมาก อืม อืม อร่อยค่ะ นี่แค่ใส่ซึ่งครึ่งซองเองนะเนี่ย แต่อร่อยค่ะ กลมกล่อม กลมกล่อม อืม งำงำงำเติมอีกหน่อย เติมอีกหน่อย จะได้สีแดงแบบเย็นตาโฟเลยนะ งาม จริงเขามีกระเทียมเจียวนะคะ มีกระเทียมเจียว แต่ย่าอายุเยอะแล้วย่าก็ไม่ใส่ เอาไว้ให้คนอื่นเขาเติมเนาะ เราไม่เอา มาค่ะ มาแซ่บกันดีกว่ามา เย็นตาโฟรสแซ่บมันมันมัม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 ค่ะ นี่เลยค่ะ นาริตะเย็นตาโฟกึ่งสำเร็จรูป วันนี้ชิมของคุณแล้วถูกใจมาก ใจมาก อร่อยค่ะท่าน เชิญชวนทุกคนนะคะ มามัมกันนะคะ อ้ำอ้ำอ้ำ นี่เลยค่ะ อร่อยค่ะ อืม ผักเขียวๆด้วยนะ นี่ไงคะ เห็ดหูหนูขาว อร่อยจริงๆ ดอกขจรอยู่ในนี้แล้ว นี่ แซมด้วยบรอกโคลีหน่อย ผักหวานบ้าน สีสันน่ากินเนาะ อร่อยค่ะ อืม สดร้อนๆ อืม ใครไม่มีมีแต่เจ็บคอนะ นี่ฟ้าทลายโจรก็มารอละ ฟ้าทลายโจรแล้วแต่ถนัดนะ บางคนชอบกินเป็นน้ำ ย่าจะใช้เคี้ยวประมาณสักสองสามใบ นะ มันแก้ไข้ได้ แก้เจ็บคอดี สมัยเป็นครูนี่กินแทบทุกวันนะ แต่ว่ากินแล้วมันจะปวดท้องนิดนึง บางคนก็ท้องเสียนะ แต่ย่าก็จะไม่ถึงกับท้องเสียแต่ปวดท้องมวน เลือกกินดีๆนะ อันนี้ปลูกเองแล้วก็เลือกกินที่ เด็ดมาสดๆ สองใบ